ท่านผู้ชมคะสิ่งที่จะต้องพิจารณานะคะแล้วก็ทําความเข้าใจในลําดับต่อมาก็คือสําหรับสถานการณ์ความเลวร้ายที่เกิดขึ้นนะคะระหว่างทั้งสองประเทศนั้นจริงๆแล้วนะคะไม่ได้มีต้นตอมาจากความกดแค้นจริงจังของประชาชนจากทั้งสองประเทศค่ะหากแต่ว่าเป็นเรื่องของผู้ชายคนนี้ล้วนๆค่ะสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชคุนเซนเกิดเมื่อวันที่4เมษายน พุทธศักราช2494มีพี่น้อง6คนพ่อชื่อคุณเนียงยังมีชีวิตอยู่แม่ชื่อดียานเสียชีวิตแล้วด้วยความยากจนทำให้เด็กชายคุณเซนในวัย13ขวบตัดสินใจออกจากบ้านไปอาศัยข้าวก้นบาทจนกระทั่งอายุ19ปีก็เข้าร่วมกับกองทัพขเขมรแดกคนล้มรัฐบาลสาธานรัฐขเขมรของประธานาธิบดีหลอนนนที่สหรัฐอเมริกาให้การหนุนหลังจนสำเร็จในปี2518 ต่อมาคุนเซนได้ขับแย้งอย่างรุนแรงกับผู้นําในกองทัพเข,ขมรแดงจึงหันไปเข้าควก,กันกับกลุ่มเขมรเฮงสมรินที่เวียดนามสนับสนุนและได้รับเลือกให้เป็นผู้นํากองทัพต่อต้านรัฐบาลเขมรแดงจนกระทั่งวันที่7มกราคม2522คุณเซนจึงมีการนำออกกองทัพของเวียดนามบุกยึดกัมพูชาได้สำเร็จ หลังยึดกรุงพนมเปญสําเร็จเฮงสมริดได้ขึ้นเป็นผู้นํากัมพูชาและได้สถาปนาสาธารณรัฐประชาชนกัมพูชาขึ้นโดยมีเวียดนามและสหภาพโซเวียตหนุนหลังในขณะที่คุณเซนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศจนอีก6ปีต่อมาหรือปีพุทธศักราช2528จึงก้าวขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีด้วยวัยแค่เพียง33ปีขณะที่บรรยากาศของบ้านเมืองในช่วงนั้นได้เกิดการสู้รบกันของขมรสามฝ่าย ทั้งกลุ่มขเมเรเสียรี่อนสาที่มีอเมริกาหนุนหลังกลุ่มขเมเรแดงและกลุ่มเจ้าสีหนุที่ประเทศจีนสนับสนุนและกลุ่มฮุนเซนที่ได้รับการสนับสนุนโดยเวียดนามและโซเวียตต่อมาจากการล่มสลายของโซเวียตได้ทำให้อำนาจของเวียดนามเสื่อมถอยไปมากกัมพูชาจึงถูกกดดันจากนานาชาติอย่างหนักและได้เข้าสู่โหมดการเลือกตั้ง โดยสัประชาชาติเป็นผู้ดูแลระหว่างวันที่23ถึง28พฤษภาคม2534โดยพักฟุลสินเปดของเจ้าโรดองรนริทที่สิยข้างมากในสภาแต่สถานการณ์กลับตึงเครียดขึ้นอีกเพราะฮุนเซนไม่อยอมให้พักฟุลสินเปปกครองกัมภูชาดโดยลำพังเจ้าสีหนุจึงหย่าสึดโดยการตั้งทั้งคู่เป็นนายกรัฐมนตรีถือว่าเป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์การเมืองโลก ที่มีนายรกรัฐมนตรีสองคนในหนึ่งประเทศแต่ในที่สุดสมเด็จคุณเซนก็สามารถขับไล่เจ้านโรดมงโรนริตออกนอกประเทศไปได้อันเนื่องมาจากกำลังทหารที่มีอยู่ในมืออย่างล้นหลามน,นั่นเอง และหลังจากนั้นสมเด็จคุณเซนก็ค่อยๆขย,ยายอำนาจจนเจ้าสิหนุต้องตั้งบรรดาศักดให้เป็นสมเด็จอัคารมหาเสนาบดีเดโชคุณเซนในเดือนตุลาคม2550ช่วงปี2522ถึง2532ที่สมเด็จคุณเซนได้นับทัพเวียดนามโค่นขมิ้นแดงมิชาขมิ้นจำนวนมากล้มตาย ในขณะที่เวียดนามเคยแถลงเอาไว้ว่ามีทหารเสียชีวิตกว่า50,000คนในช่วง10ปีแห่งการยึดครองประวัติศาสตร์ที่ชุ่มด้วยเลือดกำลังถูกชะล้างในยุคปัจจุบันภายใต้สมมติฐานของผู้กระทําความผิดทั้งหมดเอาไว้กับผอพศผู้นำเขมรแดงปีที่ผ่านมาคณะตุลาการระหว่างประเทศที่รับการสนับสนุนจากสหประชาชาติติดตัดสินลงโทษในการกึกเอี่ยวหรือสหายดุด ผู้บัญชาการเรือนจำตวนสแลงเป็นรายแรกดิ้โทรจำคุก32ปีแต่ก็ถูกลดหย่อนเหลือ17ปีในปีนี้คณะตุลาการจะเริ่มไต่สวนอดีตผู้นำขเขมรแดงที่ยังมีชีวิตอีก4คนคือในเคียวสมพรในอินสารีในนวลเจียกับนันเอียงธิริศขณะที่หุ่นเซนก็ปฏิเสธยังเด็ดขาดว่าจะไม่เข้าให้การในฐานะพยานหรือฐานะใดๆในการไต่สวนอัจฉรกรสงครามขเขมรแดง และยังเคยขู่เอาไว้ว่าหากการไต่สวนครอบคลุมถึงคณะผู้นำปัจจุบันก็จะทำให้กัมพูชานั้นกลับเข้าสู่ยุคหนองเลือดอีกครั้งหนึ่งปีพศ2550จากการสำรวจภายใต้ชื่อโครงการเพื่อการพัฒนาแห่งสประชาชาติหรือ u n p p ระบุเอาไว้ว่ากัมพูชามีรายได้ประมาณปีละ1,700ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในขณะที่ประชากร14ล้านคนมีอยู่ถึง35เอร์เซนหรือ4ล้าน9แสนคนที่อาศัยอยู่ในความยากจนที่ต่ำสุดมีรายได้เฉลี่ยว,วันละ50เซนต์หรือไม่ถึง10บาทไม่เพียงเท่านั้นสมเด็จทุนเซนยังทิ้งคว้างชาวกัมพูชาที่เรียกว่าขแมกรอกซึ่งถูกกลาหน้าว่าเป็นชนชั้นต่ำที่สมเด็จทุนเซนเองก็รู้ดีอยู่แก่ใจว่าเป็นชาติพันธุ์ของตัเอง ด้วยการไม่แยแสพื้นที่กว่า89,000ตารางกิโลเมตรทางฝั่งที่ตะวันออกของกัมพูชาซึ่งถูกเวียดนามยึดครอทง,ทงทันทีเต็ไมไปด้วยชาวคมแมกล่อมจำนวนมหาศาลแน่นอนว่าพื้นที่จำนวนมหาศาลถึง89,000ตารางกิโลเมตรนั้นไม่มีทางเทียบได้กับพื้นที่4.6ตารางกิโลเมตรบนเขาพระวิหารแต่สาเหตุที่สมเด็จฮุนเซนไม่เคยกล่าวถึงเป็นเพราะภาวะจำยอมต่อผู้มีพระคุณอย่างเวียดนาม เปียเปลยเป็นสุภาษิตเห็นขี้ดีกว่าไสเมื่อต้องทิ้งคว้างที่น้องชาวกัมพูชานับแสนชีวิตเพื่อเอาใจเวียดนามพลทอวุลมันเนตคือลูกชายคนโตที่เติบโตในสายความมั่นคงภายใต้การผลักดันของผู้เป็นพ่อที่ต้องการให้เป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไปซึ่งปัจจุบันต,ตําลงตำแหน่งเป็นรองผู้บัญชาการทหารบกด้วยวัยแค่เพียง33ปี เป็นที่ชัดเจนค่ะว่าสมเด็จฮุนเซนนั้นได้ปูทางเอาไว้ให้กับคุณมนเน็ตมาเป็นอย่างดีเริ่มตั้งแต่หลักสูตรโรงเรียนในร้อยจากเวสต์บอยส์สหรัฐอเมริกาต่อด้วยปริญญาเอกทางด้านเศรษฐศาสตร์จากบริสตอลประเทศอังกฤษและเมื่อสาเร็จการศึกษาคุณมนเน็ตได้กลับเข้ามาประจำการในกองทัพของกัมพูชาในตําแหน่งรองผบอกองขุนน้อยที่70หรือหน่วยองค์คณ์ของคุนเซนหลังจากนั้นจึงไต,ต่เต้าขึ้นสู่ตำแหน่งสำคัญในกองทัพอย่างรวดเร็ว เช่นเดียวกันกับในทางการเมืองคนโทค,คุณมเนธจะรับการเลือกตั้งให้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคประชาชนกัมพูชาหรือพรรคี่สพีแต่คุณมเนตจะขึ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีได้หรือไม่อาจต้องเผชิญกับศึกสายเลือดกับน้องชายคนที่สามที่ชื่อว่าคุณมณีในยศพันเอกและมีตำแหน่งเป็นถึงผอควบอคุมรถถังในด้านกลับกันสำหรับนายทหารระดับสูงคนใดที่แสดงอาการกระด้างกระเดื่องต่อสมเด็จฮุนเซน ก็จะต้องพบกับจุดจบทันทีดังที่เกิดขึ้นก็พาะเอกแก่กิมหยาดผู้บัญชาการฐานสูงสุดกัมพูชาอย่างไรก็ตามนี่ถือเป็นการแสดงให้เห็นถึงความเป็นปึกแผ่นของขุมกำลังของสมเด็จฮุนเซนที่นับวันจะยิ่งแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นเเช่นสายงานอื่นๆที่ถือว่ามีส่วนสำคัญในการกระชับขุมกำลังให้แข็งแกร่งโดยถูกวางเอาไวใ้ให้กับคนในครอบครัวแทบทั้งสิน้นคุณมานาลูกสาวคนโปรด เป็นพุ่งในการสานิโทรทั์บายนยและมีตำแหน่งทางการเมืองเป็นผู้ช่วยนาย,ยกรัฐมนตรีแต่งงานกับดีวีเจียเชีตราบุตรคนโตของอดีตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติคุมนมณิตุลูกชายคนที่สองเป็นนักธุรกิจสายการเมืองเช่นเดียวกันกับพี่น้องคนสมเด็จหุนเสจอย่งคุณแนงผู้ราชการจังหวัดกำปงจากและน้องสาวท่านผู้หญิงคุณเส็นนี้มีฐานธุรกิจมากมายในกัมพูชาลและประเทศไทย เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะสามารถปลดแอกชาวกัมพูชากว่าสิบล้านคนออกจากการครอบงำของอำนาจสมเด็ดเจคุณเซนได้นั้นก็คือการได้รับข้อมูลข่าวสารจากโลกภายนอกด้่ยปพืจัดการบิดเบือนซึ่งช่องทางที่มีความเป็นไปได้และกำลังเปิดโอกาสที่ทุกสังคมโลกก็คืออินเทอร์เน็ตในรูปของเวิร์ดวันเว็บอย่างไม่หยุดยั้งทำให้เกิดโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กขึ้นมาอย่างมากมายหรือที่รู้จักกันในชื่อของเฟซบุ o ก t t ิตเตอร์ไฮไฟ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเติบโตขึ้นอย่างรวดเร็วในแง่ของปริม,มาณผู้ใช้ Facebook นับตั้งแต่ปี2,548มาจนถึงปัจจุบันมีจำนวนผู้ใช้แบบก้าวกระโดดจาก100ล้านยูเซอร์ไปสู่600ล้านยูเซอร์ทั่วโลกและก็หวังว่าในจำนวนดังกล่าวนั้นจะมีชาวกัมพูชาอยู่ไม่มากก็น้อย สื่อเนี่ยที่มันเดินเนี่ยในกัมพูชาต้องใช้ระยะเวลาอีกระยะหนึ่งมันไม่เหมือนกนบ้านเราเพราะมันเร็วใช่ไหมคือสื่อสื่อมันหมือนหยิบเนี่ยมันเร็วมันถึงใจเห็นภาพเนี่ยอีกระยะหนึ่งเนี่ยยังไงต้องไปมันจะผ่านการพัฒนาการของโทรศัพท์มือถือเชื่อมโยงอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันจะพัฒนาการจะมีสัญญาณส่งถึงกันได้และไม่เกินนะครับสามสี่ห้าปีครับ26ปีแห่งการยึดครองอำนาจแบบเผด็จการในตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของสมเด็จคุณเสจซึ่งกำลังจะเข้าใกล้การลุกฮือของประชาชนทั้งประเทศ ภายใต้เวลาและสถานการณ์ที่เหมาะสมโดยถ้าหากว่าเทียบเคียงกับการลุกฮือั้างประวัติศาสตร์ของประชาชนนับล้านของประเทศอียิปต์เพื่อกลับไล่ประธานาธิบดีฮอสนี่บุบวารักผู้กอบอำนาจเผด็จการมากกว่าสามสิบปีก็ไม่แน่เหมือนกันนะคะว่าจายี่สิบกปีของสมเดเ็จปุญเซนอาจจะเหลือเวลาในการครอบครองอำนาจอีกแค่เพียงสี่ปีเท่านั้นดังที่ในวันนี้ ฮอสนี่บุบรารักนั้นได้ตกออกจากอำนาจในอียิปต์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว